ตาดาสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้กับรายการ
ตาดาสวัสดีจ้า
Little T อ่ะสิ้นสุดการรอคอย
Little T เออ ใครสาดน้ำมนต์คะ
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะเราตั้งใจรอเพลงเนี้ยตั้งแต่
อืม
Official Trailer ปล่อยเลย
อืม
แล้ว EP 1 EP 2เนี่ยก็ไม่มาสักทีจน
เออ
สุดท้ายแล้วมาตอน EP
เออ
9แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยรู้ป่ะฝันว่าพี่ออฟจะปล่อย EP 11 แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ออฟใจดีพี่ออฟปล่อย
เออ
EP 9 มันประจวบเหมาะพอดีแต่ว่าจะบอกว่าเมื่อกี้เราเพิ่งถ่าย React ตัวซีรีส์จบไปจะบอกว่าซีรีส์แบบหนักหน่วงมาก
อืม แกดูจากตาพวกฉัน
คือกล้าพูดเลยว่าเป็นซีรีส์ที่แบบเลิศจริงๆ
อืม
แล้วก็กล้าพูดเหมือนกันว่าเพลงเนี้ยก็จะเป็นเพลงที่เลิศจริงๆเหมือนกัน
เลิศจริงๆเออ
เอาไปเลยว่าซีรีส์ยอดเยี่ยมแล้วก็เพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยม
เออ
ยังไงก็ต้องเป็น Last Twilight
เนาะนี่ก็ให้
ปีนี้เขาจองจริงๆนักแสดงจิมมี่ซี ยังไงก็มา
ไม่รับความเห็นต่าง
อ่ะ ไม่เอาความเห็นต่างถ้าใครเห็นต่างไปดูคลิปอื่น
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพลงเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้เขาปล่อย
อืม
Official MV มา
อืม
เราต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าคือตื่นเต้นมากเพราะว่ามันจะเป็นเพลงเต็มแล้วเพราะว่าคือจริงๆเมื่อกี้ในซีรีส์มันก็ไม่เต็มนะ
อ่า ซีรีส์ เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
มานิดนึง
ไม่เป็นไร
โอ้ย
อืม
ฉันก็แค่
ไม่เราวิลเลียมหล่อมาก
วิลเลียมหล่อมาก
ไม่เป็นไร เธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกัน
ฉากนี้คือแบบชิบหาย
ไม่เป็น เหมือนฝันฉันเข้า
จริง
โหวิลเลียม
ใจ คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้ทำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจับจอง
โอ้ย มึงความรู้สึกในซีรีส์มันมาหมดเลยอ่ะ
ด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน
โอ้ย
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
มึงดีมาก
เสียงวิลเลียมดีมาก
โอ้ยคนหน้าลุกอุ้ยยังไม่มานี่ ใช่ปะ
อืม
ตอนเนี้ย
ภาพของเธอจะไม่ปล่อยหายไป
อืม
โอ้ยมึงดีอ่ะ
เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไป คำว่ารักคงไม่หายไป ตามเวลา คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้ทำความรู้สึกมีเอาไว้
อืม
ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ
โอ้ย
จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำเอาไว้
มึงน้องดีมา
แล้ว
ก
จริง
นานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม
อืม
ฉันจะจำเธอในใจ
หล่ออะ
หล่อจริง คือให้อ่ะ
โอ้ย EP หน้า ฉากนี้เลิศ
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำเอาไว้แล้วนานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
โอ้ย
ทำไมต้องดึงฉากนี้มา
อันนี้ดีชิบหาย สมศักดิ์ศรีมากกับการรอคอยแต่ว่าจะบอกว่ามันก็แอบรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนก็มันก็ได้ฟังเต็มๆแล้วในซีรีส์แต่ว่าแค่มันยังไม่ได้แบบว่าเหมือนห้วงทำนองทั้งหมดของเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าแบบดีมากๆแล้วก็เหมือนเพลงเนี้ยจะเป็นพี่แอมเป็นคนแต่งพี่แอมเนี่ยก็เป็นเขาเรียกอะไรนักแต่งเพลงนักเขียนเพลงเนี่ยมืออาชีพมากๆแล้วก็คือรู้สึกว่าเพลงที่แม่แอมแต่งเนี่ยคือแบบมัน
เออ อืมอืม อืม อืม ดีดีจริง อืม จริง
mass มากแล้วมันก็แบบเป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบคือถ้าไปจ้างพี่แอมก็คือให้โจทย์แค่ว่าแบบจะเอากี่ล้านวิวอะ
เนาะ
เออแล้วแม่แอมก็จะเขียนมาให้อะไรเงี้ย
เนาะ
คือน่าจะเป็น feel นั้นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบโหเพลงนี้แบบมันสวยงามมากจริงๆแล้วพอมันไปอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบโหมันคือที่สุด
จริง อืม
เออคือเสียงด้วยเสียงของวิลเลียมเนี่ยคือเราอะฟัง LYKN นะแต่ว่าแบบคือเราแยกไม่ค่อยออกว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเวลาร้องหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้มานั่งฟังแบบเพลงเงี้ยเพลงเดี่ยวของวิลเลียมอะเรารู้สึกว่าแบบโหแบบ
อืม อืม ดีจริงวิลเลียมเก่งมาก
เลิศอ่ะ ดีจริง แล้ววิลเลียมเก่งมากหล่อมากคือ
จริง
หล่อเลยอ่ะ LYKN เขาแบบเขาก็เจ๋งจริง
เออจริงเนาะแกพูดหมดแล้วฉันพูดอะไร <laughs> เฮ้ยื
แต่ไม่ เอ้าพูดได้ค อเพลงเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนมันไม่ได้ฟังครั้งแรกหรอกเพราะว่าเราก็เหมือนได้ยิน
ไม่ได้ยินเออในซีรีส์
คอผ่านๆมาในซีรีส์แล้วก็แบบตัว trailer อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันให้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันเต็มอิ่ม
อืม เออ
มันรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันแบบโหยใจฟูอะคือทุกอย่างมันสวยงามมากจริงๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เพลงนี้อะ
เออ อืมเนาะแล้วมันแบบพอมันบวกกับภาพที่แบบเออใน MV มันเป็นแบบภาพที่อยู่ในซีรีส์ที่มันเป็นซีนที่แบบถ้าทุกคนได้ดูมันจะเป็นซีนที่แบบสำคัญสำคัญแบบจับใจอยู่อะไรเงี้ย
ใช่คือจะบอกว่าเราฝากทุกคนจริงๆว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบลองไปดูแล้วก็อ่ะให้ดู reaction ของเราก็แล้วกัน EP 9 คือเราจะบอกว่าทุกอย่างคือมันคือที่สุดสำหรับเราณตอนนี้จริงๆ
จริง ถูก
คือเราก็พูดเลยว่ามันโคตรดีเลยใช่ก็สำหรับพวกเราวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการ
<laughs> เออ
วิลเลียมออกเพลงใหม่วันไหนเราจะมา react ทันทีถูกต้อง
<laughs> วันนั้นเออ โอเค
อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า